ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีทั้งแบบ onsite แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น MD Connect ครั้งที่ 2 นะ เป็น session ที่เราจะมา Connect กัน มีเรื่องอะไรเรามาแชร์กัน แล้วเราก็อยากให้มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมองค์กรที่เรามีอะไรเราสามารถที่จะคุยกันได้ เรามีอะไรเราสามารถที่จะแชร์กันได้แบบในเชิงบวก เราพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับพนักงานเป็นหลัก ในส่วนตัวของโบเนี่ยมองว่าพนักงานเนี่ยสำคัญกว่าลูกค้าด้วยซ้ำทุกคนอยากจะมีบรรยากาศการทำงานที่ดี มีอุปกรณ์ที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก หัวหน้าที่ดี เรามองว่าเราพยายามทำตรงนี้ให้ดี พนักงานน่ะต้องมีความสุขก่อน พอพนักงานมีความสุขแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งต่อความสุขให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ลูกค้าจะไปทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเนี่ยเริ่มแรกมันมาจากพนักงานก่อน ไม่ได้บอกว่าวันนี้ดีที่สุด แต่ว่ามันจะต้องดีขึ้นในทุกๆวัน ถ้าใครมีปัญหาอะไรทุกคนจะรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เราพยายามที่จะเข้าไปหาเข้าไปแก้ไข อยากจะให้มันดี เพราะอยากให้ทุกคนทำงานแบบมีความสุขนะคะ เป็นภาพเนาะว่าแบบมันเป็นเส้นชัยก็เหมือนกับเป็นเป้าหมายขององค์กร ว่าเรากำลังวิ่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 งเพื่อไปถึงเส้นชัย พอเราถึงเส้นชัยมันก็คือจุดที่เราสำเร็จร่วมกัน ก็คืออันนี้นะคะ สีภาพนี้เนี่ย เป็นภาพที่เราคุยกันครั้งที่แล้วว่าเอ้ยเราอยากจะให้ทุกคนจำภาพนี้ นักฟุตบอล เป้าหมาย แชมป์หางไซบีเรีย เชื่อใจกันทีม มดเอ้ยมีความพยายามสู้ ผีเสื้อปรับตัวได้เร็วสำหรับโบเนี่ยมันมีความสำคัญหมดเลย แต่ว่าขอหยิบยกเครื่องคำหนึ่งขึ้นมาก่อนคือคำว่า trust ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ว่าจะกับหัวหน้างานกับลูกน้อง เพราะมันเป็นการที่แบบเราทำงานด้วยกันเราต้อง trust กันอะไม่งั้นเราจะเกิดความระแวงซึ่งกันและกัน build trust ก็คือวิธีสร้างความไว้วางใจ สร้างความเชื่อใจ ขอ list ออกมาเป็นประมาณ 13 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ในการที่เราจะสร้างความเชื่อใจกัน ข้อที่ 1 เลย คือการพูดตรง ต้องบอกก่อน พูดตรงกับพูดแรงไม่เหมือนกัน พูดตรงคือเรามีความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เราพูดออกไป เราพูดความจริงไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสี ไม่ได้ใส่ไข่ใคร เราพูดความจริง ไม่โกหกบิดเบือน และที่สำคัญคือเราบอกจุดยืนที่ชัดเจนว่าที่เราพูดตรงไปเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยต้องการให้เกิดการแก้ไขอย่างไร เราจะมองว่ามันจะพัฒนาได้ดีขึ้นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดตรงในสิ่งที่เป็นความจริงและบอกเจตนารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ ข้อที่2เนี่ยคือการให้เกียรติ ให้เกียรติแปลว่าอะไร ให้เกียรติแปลว่าไม่ดูถูกคนอื่น ทั้งความคิดและก็พฤติกรรม แสดงความใส่ใจผู้อื่นอย่างจริงใจ เราต้องมีความจริงใจให้กันก่อน เราถึงจะได้รับความไว้วางใจเนาะ เราต้องปฏิบัติทุกคนอย่างให้เกียรติ และเคารพศักดิ์ศรีของทุกคนคำว่าพูดตรงเนี่ยเราพูดตรงโดยการที่เราบอกจุดยืนแจ้งเจตนารมณ์ได้ แต่ว่าคำว่าพูดตรงเนี่ยต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ให้เกียรติกัน เพราะถ้าเราพูดตรงแต่เราเหยียดหยามน้ำใจไม่เคารพศักดิ์ศรีแปลว่าพูดแรง แยกกันก่อน พูดตรง พูดแรงไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการทำงานถ้าเราจะสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ต้องพูดตรงและให้เกียรติกันที่ 3 สร้างความโปร่งใส เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องบอกความจริงที่พิสูจน์ได้ ทุกอย่างเนี่ยบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง อย่างที่บอกไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีอะไร เราพูดเพื่อความโปร่งใสเนาะ ข้อที่ 4 แก้ไขข้อผิดพลาด เมื่อเราเนี่ยทำผิดพลาดแน่นอนว่าเราอาจจะรู้สึกไม่ดี บางทีเรากลายเป็นว่าเราซุกปัญหาไว้ใต้พรม แต่ถ้าเราจะสร้างความไว้วางใจเนี่ย เราต้องกล้าที่จะแก้ไขและปรับปรุง โดยที่ว่าเราไม่แก้ตัวเราขอโทษ ไม่ปกปิดความผิด ไม่หาข้อแก้ตัว แต่เราพร้อมแก้ไข สิ่งเหล่านี้สามารถเรียกความไว้วางใจกลับคืนมาได้ อันที่ 5 ก็คือแสดงความซื่อตรงต่อหน้าและลับหลังมันก็น่าจะต้องเป็นอย่างเดียวกัน ไม่ควรเอาหน้าเพียงคนเดียวและหักหลังคนอื่น มีการยกย่องชื่นชมคนอื่นเสมอเหมือนเขานั่งอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ต่อหน้าเราชื่นชมลับหลังไอ้เราว่า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคิดอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะยกย่องชื่นชมในสิ่งที่เราคิดก็คือความซื่อตรงต่อตัวเองด้วยนะคะ ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของคนอื่น เช่น เรามีการคุยกันเรื่องเป็นความลับระหว่างกัน แล้วก็ควรที่จะไม่เปิดเผย แล้วก็เคารพในสิทธิส่วนบุคคลของเขาด้วย อันที่ 6 ก็คือสร้างผลงานที่ดี แน่นอนว่าเราจะเกิดความไว้วางใจกัน ไม่ว่าจะกับลูกน้องเพื่อนร่วมงานหัวหน้า เราต้องมีการสร้างผลงานที่ดีอยู่แล้วเนาะ รับผิดชอบงานให้สำเร็จตามคำมั่นสัญญา หลาย ๆ ครั้งเราลองคิดดูซิว่า เอ๊ะ เรามีการให้คำมั่นสัญญางานกับใครไว้หรือเปล่า ถ้าเราทำไม่ได้ เราควรที่จะต้องมีการแจ้งให้ทราบหรือเปล่าว่า เอ๊ะ งานนี้ที่เราสัญญาไว้ เอ๊ะ เรายังไม่สามารถที่ส่งมอบได้ แต่เราจะส่งมอบวันนี้ ไม่งั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ สัญญากันแล้วไม่เห็นทำตามนั้นเลย คำพูดมันเป็นนายเราอะเพราะฉะนั้นถ้าพอสมมติว่าเราพูดแล้วเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ซ้ำๆมันก็จะเริ่มส่งผลต่อความไว้วางใจนั่นเองนะคะ ไม่ส่งมอบงานคุณภาพต่ำ เช่น เอ้ย ถึง deadline แล้วเราทำไม่ได้ เมื่อกี้เคสนั้นคือไม่บอกแล้วก็ทำเป็นลืมเนาะ อีกเคสนึงอาจจะส่งไปก่อนละกัน มันจะได้เหมือนเราส่งงานทัน แต่กลายเป็นว่าเราส่งมอบงานคุณภาพต่ำ พอเราเห็นเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ส่งมาแบบไม่ได้ตั้งใจช่วยๆหรือเปล่า อันนั้นมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของความไว้วางใจเหมือนกันว่า อ้าว อย่างนี้ก็ไม่ได้ตรวจมาก่อน ส่งให้มันเสร็จๆไปนะสิ อย่างนี้ก็มีผลต่อความไว้วางใจเหมือนกันนะคะ อันที่ 7 คือเรื่องของพัฒนาให้ดีขึ้น หลายครั้งที่โบจะได้ยินว่าอดีตเคยทำแบบเนี้ยก็ตอนนี้ก็ทำแบบนี้ อยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างทุกวันมันคือการพัฒนาให้ดีขึ้น ถ้าเรายังคงยึดติดกับความสำเร็จในอดีตอะเราจะไม่มีวันเติบโต เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต วันที่แล้วสำเร็จไม่ได้แปลว่าวันนี้สำเร็จ วันที่แล้วเขาเป็นลูกค้าเราก็ไม่ได้แปลว่าวันนี้จะเป็นลูกค้าเรา เพราะฉะนั้นแล้วทุกวันมันคือต้องทำให้ดีขึ้น ไม่ควรยึดติดกับความสำเร็จ เราต้องปรับปรุงงานในอย่างต่อเนื่องนำข้อเสนอแนะมาพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพนะคะ แล้วก็โอเคเราดีใจได้ แต่เราต้องเดินหน้าพัฒนาต่อ ข้อที่ 8 ก็คือเผชิญหน้าความจริง หลาย ๆ ครั้งที่เจอเนี่ยก็คือบางทีเราเนี่ยเราทราบปัญหา แต่ว่าเราไม่อยากเผชิญหน้ากับมัน มันเลยกลายเป็นว่าเหมือนเราแบบเพิกเฉย หรือว่าเราพยายามซุกปัญหาไว้ใต้พรมอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง ถ้ามีปัญหาอะไรเรา report เราแจ้งกันดีกว่า ที่เราจะมาแบบให้เรามารู้ทีหลัง สุดท้ายอ่ะเราก็จะมาพอเรามารู้ทีหลังมันก็สุดท้ายทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นข้อแก้ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วยังไงถ้าเราทราบอะไรก็ตามอ่ะเราสามารถพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาได้เลยว่าเราเจอปัญหาอะไรนะคะ เผชิญหน้ากับความจริง อันที่ 9 ก็คือเราต้องสามารถอธิบายความคาดหวังที่ชัดเจนได้ว่าสิ่งที่เราคาดหวังคืออะไรสื่อสารให้เข้าใจเช่นอย่างวันนี้เนี่ยโบก็พยายามบอกความคาดหวังว่าโบต้องการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี การทำงานเนี่ยมันจะต้องมีการมันต้องเชื่อใจกันอย่างไร ก็คืออันนี้โบก็พยายามอธิบายความคาดหวังให้ชัดเจนกับทุกคนเหมือนกัน อันที่ 10 ก็คือรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ไม่ปัดความรับผิดชอบ ไม่ทิ้งภาระให้คนอื่น ไม่กล่าวโทษคนอื่น 11 ก็ฟังก่อนพูด อันที่ 2 รักษาคำมั่นสัญญา อันนี้จะคล้ายๆกับที่เมื่อกี้อธิบายไปว่า ถ้าเรามีคำมั่นสัญญาที่เราได้ commit ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะส่งอันนี้ให้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบอันนี้ให้นะ เราอะไรก็ตามที่เรารักษาคำมั่นสัญญา ถ้าเราทำไม่ได้อย่าลืมที่จะมาแจ้งให้ทราบ อย่าลืมที่จะมาสื่อสาร คนเราอ่ะมันก็จะมีเวลาเราทำงานเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น2อันนะเนาะ ก็เป็น failure ก็คือความผิดพลาด แล้วก็ความสำเร็จ ทุกคนน่ะอยากจะสำเร็จทั้งนั้นแหละ แต่ว่าในชีวิตของคนเราอ่ะพูดกันตรงๆเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบโหสำเร็จ 100% มันก็จะต้องมีความผิดพลาดเกิดกันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยความผิดพลาดบางทีมันก็น่ารักดี จริงๆความผิดพลาดเป็นสิ่งที่แบบผิดพลาดได้ มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนน่ะต้องมีวันที่ผิดพลาด แต่สำคัญก็คือเราต้องไม่ผิดพลาดเรื่องเดิมๆพอถ้าสมมติว่าเราผิดพลาดเรื่องเดิมอ่ะมันเหมือนกับว่าเราจงใจที่เราจะไม่พัฒนาแล้วก็ไม่เรียนรู้ แต่อย่างที่บอกว่าเราอาจจะแบบเอ๊ะแต่ถ้าคนที่ไม่เคยผิดพลาดดีไหมก็อาจจะไม่ได้แปลว่าดี เพราะว่าคนที่ไม่เคยผิดพลาด อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยก็ได้ ไม่ได้ลงมือก็เลยไม่ได้พลาดอะค่ะ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดก็คือหนึ่งในการเรียนรู้นั่นเอง วิเคราะห์หาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร เราไม่ได้จะมาหาคนผิด แต่เราแค่จะมาหาสาเหตุ เพราะถ้าบางทีเราไม่ทราบสาเหตุ เราจะแก้ปัญหามันไม่ได้ ไม่ให้มันผิดซ้ำ เราต้องสามารถให้คำแนะนำได้ เพื่อให้เจ้าตัวพัฒนาและปรับปรุงแก้ไข ส่วนคนรอบข้างหรือทีมงานเนี่ยก็ไม่ควรแสดงวาจาพฤติกรรมอันนำมาซึ่งความขัดแย้ง เช่นกล่าวโทษซ้ำเติมเยาะเย้ยเหยียดหยาม อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่สิ่งที่เราควรทำก็คือให้คำแนะนำกันและกันอย่างจริงใจ เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันที่เราจะไปถึงเส้นชัย คราวนี้มันก็คืออย่างที่บอกว่าเวลาเราสามารถที่จะให้คำให้ feedback กันและกันได้ ข้อผิดพลาดหรืออะไรก็ตามที่เราเล็งเห็นเนี่ยที่ว่ามันอาจจะยังไม่เจอข้อผิดพลาดแต่เรามองแล้วว่าถ้าเราไม่แก้ไขเนี่ยมันจะเป็นปัญหา คราวนี้อยากจะให้ทุกคนมองว่าการให้ feedback อะการให้ feedback กันและกันเนี่ยมันคือของขวัญ ซึ่งคนที่ให้ feedback แล้วก็คนรับ feedback เนี่ยก็แค่กล่าวขอบคุณ เพราะว่าการที่คนตั้งใจมาให้ feedback เราเนี่ยเหมือนเขามีเจตนาที่ดีอะคืออยากให้แต่ละคนมองว่าในฐานะของคนให้ feedback เนี่ยเราไม่ได้เยาะเย้ยเหยียดหยามเหมือนที่เมื่อกี้โบกล่าวไป เราให้ feedback เพราะเราต้องการให้พัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้น ภายใต้เจตนาที่ดี เพราะฉะนั้นผู้รับ feedback ก็ควรจะรับฟังอย่างเปิดใจ เพื่อมองว่าจุดไหนที่เรายังพัฒนาได้เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นขั้นตอนการให้ feedback ที่เป็นสากลเนาะปัจจุบันทำยังไง ขั้นที่ 1 เราอาจจะต้องขออนุญาตเพื่อนก่อนที่จะให้ feedback ทุกครั้งทำไมเราต้องขออนุญาต เพื่อเปิดพื้นที่และสร้างบัญชีออมใจให้แก่กัน เพื่อเปิดพื้นที่กันว่า เอ้ย เราขออนุญาตให้ feedback เธอได้ไหม อย่างน้อยฝั่งหนึ่งก็จะได้เหมือนมันเป็นการเปิดพื้นที่ให้กันนะว่า เอออ๋อโอเคเขามีเจตนาที่ดีนะ ที่เขาอยากจะมาให้ feedback เรา ก็คือเหมือนเป็นการ consent ร่วมกันสองฝ่าย อย่างที่บอกว่าเราจะไม่มีการเอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องเลย ข้อที่ 2 ก็คือเราสามารถหยิบยกเหตุการณ์ได้ว่าพอเราเจอเหตุการณ์เนี้ยที่เราจะมาให้ feedback เธอเนี่ยเจตนาเรามันคืออะไร แล้วจากเหตุการณ์เนี้ยที่เราเจอเนี่ยเราคิดว่ามันสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้นะเพราะถ้ามันไม่ได้ทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบยังไง แล้วคนที่รับ feedback เนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายหรือโต้เถียงหรือมีข้ออะไรเลย เราแค่ตอบขอบคุณ เพราะว่าเรารู้ว่าเจตนาเขาเนี่ยคือการแนะนำที่ดี ก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็น Talk Session แผนกแรกเป็นแผนก MK ใช่ไหมคะตัวแทนของทีม MK น้องฟิลนะคะ
ฮัลโหลครับก็ ผมชื่อฟิวนะครับก็เป็นตำแหน่งกราฟิกก็ทำงานที่นี่มาเป็นที่แรกก็อยากขอบคุณที่แบบให้โอกาสหลายๆอย่าง อย่างแรกเลยก็คือเหมือนรับเข้าทำงานในที่แรกครับ แล้วก็ข้อที่สองก็คือแบบส่งไปเรียนวิดีโอเพื่อแบบยังไงอะให้พัฒนาขึ้น แล้วก็งานกราฟิกที่ผมทำอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นกราฟิกหน้าเดียวอะไรเงี้ยอาจจะมีออกอีเวนต์ทำถ่ายรูปหรือว่าอะไรประสานงานกับแผนกอื่นมากขึ้นสามสิ่งนี้รวมกันก็แบบก็รับปากว่าแบบจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับองค์กรให้มากที่สุด
ทีม CA คือทีมของคุณนาฏนะคะ เชิญจ้ะ
สวัสดีค่ะ เอิญแผนกธุรการทั่วไปนะคะ จากประสบการณ์ทำงานที่ทำงานที่ Eminence มาเกือบ 8 ปีนะคะ ก็เห็นการเติบโตของบริษัทมีการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารเห็นถึงความสำคัญของพนักงาน แล้วก็ให้โอกาสพนักงานในการพูดแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของพนักงาน งานของเอิญก็จะเป็นงานด้านบริการงานต้อนรับ ก็ จะพยายามทำให้เต็มที่
ค่ะนานาจัดซื้อนะคะ เป็นตัวแทนของแผนกจัดซื้อค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณองค์กร ขอบคุณผู้บริหารค่ะ ผู้บริหารเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของพนักงาน และอย่างที่ทุกคนทราบกัน เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็คือมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คืออยากเห็นองค์กรเติบโต อย่างหลังบ้านอย่างพวกเราทุกคนนะคะ ก็จะพยายาม support อย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าทุกทีมจะต้องไปด้วยกันมันถึงจะสำเร็จ การที่จะทำงานให้บรรลุอย่างรวดเร็วไม่ล่าช้าค่ะ ถ้าทุกอย่างมาถูกต้องตั้งแต่ต้นทาง มันก็จะ run ไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถ้าสิ่งไหนที่ไม่มั่นใจหรือว่าไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าถ้าทุกคนอ่ะคุยกันมากขึ้น มันก็จะลดงานที่ผิดพลาดและช้าลงได้อะค่ะ
น้องโอมใช่ไหมคะ เป็น HR IT เป็นตัวแทนเนาะ
ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่รับเข้ามาทำงานที่ Eminence นะครับ ก็เป็นเกียรติอย่างมากครับ ที่ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็มาช่วยทุกคนทำงานได้ราบรื่นขึ้นครับ ในส่วนของ IT ครับก็ดูแลทุกคนพร้อมที่จะ support ทุกคนอย่างเต็มที่ครับ เพื่อเป้าหมายของเราครับคิดว่าก็เดินไปด้วยกันเดินไปด้วยใจครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ต้องบอกว่าคนที่ไปพบกับลูกค้าเนี่ยคือคนที่สร้างประสบการณ์ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเซลล์พี่แมสทีมที่ติดต่อเข้ามาที่ช่างบริการ ทุกคนที่ contact กับลูกค้า คือคนที่สร้างประสบการณ์ลูกค้า ลูกค้าจะมีประสบการณ์ที่ดียังไง คือตั้งแต่ต้นกระบวนการที่เขาคุยทุกๆคนที่เขาคุยอ่ะเป็นคนที่สร้างประสบการณ์ คนนั้นเป็นคนที่สร้างภาพลักษณ์กับองค์กร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่พี่แมทบอกว่าลูกค้ายังไงยังอันนู่นนี่นั่นเนี่ยอยากจะให้แจ้งมาที่หัวหน้าแล้วก็หัวหน้าเนี่ยก็เก็บรวบรวมเพื่อที่จะได้มาให้ feedback กับทีมเกี่ยวข้อง เพราะว่าอันนี้คือทำเพื่อเจตนารมณ์ในการที่จะพัฒนางานให้ดีขึ้นมันอาจจะฟังดูแบบอุ๊ยทำได้ไหม แต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มมันจะไม่มีโอกาสได้เลย วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบอุ๊ยเราได้มีโอกาสได้เจอทุกๆคน และทุกคนได้มามีการโอกาสได้มาแชร์กัน ทุกคนมีอะไรอย่างที่บอกเราแชร์กันในเชิงบวก เราแชร์เพราะว่าอยากพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการสร้างบรรยากาศในการทำงานโบให้มันเป็นเรื่องสำคัญ ไม่อยากให้บรรยากาศอย่างวันนี้เราคุยกันโบว่าทุกคน happy นะ แล้วก็มันเป็น positive มันเป็นมุมบวกอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุยกันในห้องนี้อุ๊ยเราดีเลยทุกคนน่ารักกัน ยังไงจบจากห้องนี้ไปอ่ะทุกคนน่ะคือส่วนหนึ่งในการสร้างบรรยากาศในการทำงาน เพราะบรรยากาศมันเป็นสิ่งสำคัญเราอยู่ที่ออฟฟิศเราอ่ะเป็นบ้านหลังที่สองเพราะฉะนั้นบ้านจะน่าอยู่ไม่น่าอยู่มันอยู่ที่พวกคุณช่วยกันสร้างกับโบไม่ใช่โบคนเดียวแต่มันคือทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมา วันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะงั้นเราเจอกับกันใน MD Connect เดือนกันยายนค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ ค่ะ